สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG Review นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ figure ที่หยิบมารีวิวก็จะเป็นตัว S.H.Figuarts Kamen Rider Espada Arabiana Night จากซีรีส์ Kamen Rider Saber นะครับภาค The Movie นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวร่างสุดยอดของ Espada นะครับที่เขารัดคิวออกมาก่อนเลยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของ Saber นะครับจะเห็นได้ว่าก็จะมีตัวอักษรอักขระของซีรีส์ Saber เนี่ยอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว Figuarts พร้อมกับตัวรายละเอียดที่เป็นอักขระของ Saber เหมือนกันนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นพวกการโพสท่าอะไรต่างๆนะครับที่เป็น preview ของตัวไอ Espada ตัวนี้นั่นเองนะครับ สีกล่องก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีของ Espada นะครับ น้ำเงินเข้มนะครับ สีของช่วงเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ทองแล้วก็ดำนั่นเองครับ ของที่มาในกล่องนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวคู่มือเหมือนเดิมนะครับ จะบอกว่ามีมือมาให้ทั้งหมด 4 คู่นะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ตัวแขนดึงออกได้นะครับ ขาดึงลงได้ ตามแบบฉบับของ Figuarts ยุคนี้นะครับ ข้อควรระวังในการเล่นนะครับ จุดแหลมๆพวกนี้ต้องควรระวังเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัว Borderless Book เนี่ยสามารถที่จะทำการถอดออกได้นะครับ แล้วก็ดาบเล่มเล็กเนี่ยสามารถที่จะทำการใส่ตรงเข็มขัดได้นะครับ แล้วก็ ตรงดาบนะครับ สามารถที่จะทำการใส่กับมือได้เพื่อเล่นก็เป็นการถือดาบนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ตัวสีดำตรงนี้สามารถมันต้องระวังนิดนึงนะครับ มันอาจจะเกิดการถลอกหรือว่าลอกออกได้นะครับ นี่เป็นตัว Figuarts นะครับ มีตัวมาให้ 1 ตัวนะครับ ดาบ 1 เล่ม ดาบเล่มเล็ก 1 เล่มนะครับ แล้วก็มือมาให้อีก 3 คู่นะครับ และนี่คือตัว Figuarts Espada Arabiana Night นะครับ ตัว base body เนี่ยจะมาจาก Saber Primitive Dragon เลยนะครับ เราจะเห็นเลยว่า เขาปั้นออกมาเป็นแบบไอ้ Primitive Dragon ชัดๆนะครับ แล้วก็มีการลงสีอะไรใหม่นั่นเองนะครับ แต่ส่วนหัวเนี่ยจะมีการปั้นใหม่นะครับ detail ต่างๆเนี่ยก็คือเป็นร่างของ Primitive เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาคงจะทำ body Primitive เสร็จก่อนนานแล้วนะครับ เพราะว่า Primitive เนี่ยเขาโปรโมทมาตั้งแต่ช่วงเดือน 10 ปีที่แล้วนะครับ แล้วเขาก็คิดว่า เอ้ย เอามาทำเป็นตัว Espada ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันใช้ base เดียวกันนะครับ แล้วก็ movie เพิ่งออกด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไอตัว Primitive ก็คงยังไม่ออกอีกยาวเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเขาคงเอามาใช้เป็นตัวนี้ไปหมดแล้วนะครับ โดยตัว Espada เนี่ยมีการลงสีใหม่ที่เป็นแบบนิยายของอาหรับราตรีนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าลงสีออกมาสวยงามมากๆนะครับ คือแบบสีมันเป๊ะมากๆ แล้วก็สวยจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย สีเงิน สีทองเนี่ย แล้วก็สีทองที่ออกไปทางเหลืองหน่อยนะครับ แล้วพวกนี้มันจะดูแบบสวยงามเลยนะครับ การลงสีขาว detail เนี่ยก็สวยงามด้วยนะครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่ามีการลงสีที่สวยงามที่สุดตั้งแต่ออกมาเลยของซีรีส์ Saber นะครับ ซึ่งตัวนี้มันแพงด้วยนะครับ จากการที่ของแถมไม่มีอะไรมากเนี่ย มันก็เลยมาแพงตรงเรื่องของการลงสีนี่แหละนะครับ Detail ของตัว ที่เป็นรูปของอาหรับราตรีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสวยงามนะครับ นี่ ใบหน้านะครับปั้นออกมาได้สวยเลยนะครับ ตรงส่วนหัวเนี่ยโอ้โห detail จัดเต็มมากๆนะครับ ใช้เป็นสีเงิน ใช้เป็นสีทองแบบ metallic แวววาวหมดเลยนะครับ ในส่วนของดาวบนหัวก็ด้วยนะครับ รวมๆแล้วตัวนี้คือ สวยจริงๆนะครับ ในส่วนของ Wonder Light Book นะครับ จะเห็นได้ว่า detail เนี่ยสวยงามเหมือนกันเลยนะครับ การลงสีทองแล้วก็การปั้นอะไรพวกนี้เหมือนกับตัวที่ใช้ในการแสดงจริงๆเลยนะครับ detail ดีมากๆทีเดียวนะครับ แต่ว่าในส่วนของข้างหลังเนี่ยก็จะไม่ได้ลงอะไรมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ปั้นได้ออกมาได้สวยงามนะครับ นี่ จุดขยับของร่างอาราเบียนาไนนะครับ ส่วนหัวนะครับ ยกขึ้นสูงได้ประมาณนี้นะครับ เฉพาะหัวนะครับ ถ้ายกคอขึ้นด้วยเนี่ย ก็จะถึงหลังปกคอตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงสุดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขยับซ้ายขวาได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะติดตรงปกคอเสื้อหน่อยนะครับ อาจจะต้องยกหัวสูงนิดนึงนะครับ ส่วนแขนนะครับ จะยกขึ้นสุดได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ข้างซ้ายนะครับ ข้างขวาเองก็ได้ประมาณนี้นะครับ พอๆกันนะครับ ไบเซปเนี่ยก็พอหมุนได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ ข้างนี้ก็พอหมุนได้ แต่ว่ามันจะติดมากกว่านะครับ ถ้าฝืนมากไปก็พอได้แหละนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดการขูดได้นั่นเองนะครับ แล้วก็งอแขนได้ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ90 องศานะครับ แล้วก็หมุนมือได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ช่วงลำตัวนะครับทำการยกขึ้นสุดได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ายกพร้อมเอวด้วยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงสุดได้ประมาณนี้นะครับ พร้อมเอวก็ได้ประมาณนี้นะครับ ขยับโยกได้นะครับ ขยับมาข้างหน้าได้นะครับ ไม่ค่อยติดอะไรมากนะครับตัวลำตัว ช่วงขานะครับ ข้างขวาเนี่ยอาจจะติดอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำการขยับไปข้างหลังได้นะครับ แล้วก็สามารถทำการดึงลงมานะครับ เพื่อขยับขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณ 90 องศานะครับ แล้วก็สามารถทำการเตะออกข้างได้ด้วยนะครับ ทำการบิดหมุนไบเซปได้นะครับ ช่วงเข่านะครับ ก็เป็น2จังหวะนะครับ เท้านะครับ ยกขึ้นสุดได้ประมาณนี้นะครับ ลงได้ประมาณนี้ ทำการหมุนเข้าข้างในได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าเท้าบิดหมุนขึ้นได้นะครับ ปกติ ประมาณนี้นะครับ จุดขยับของตัวอาราเบียนาไนท์ ลองเทียบ Espada นะครับระหว่างร่างแลมโดราจิน่ากับอาราเบียนาไนนะครับตัวสีทองเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าในส่วนของแลมโดราจิน่าเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นร่างพื้นฐาน basic จริงๆนะครับมันจะดูแบบ detail ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัวอาราเบียนาไนที่จะเห็นได้ว่าการลง detail ลงสีอะไรพวกนี้จัดเต็มกว่ากันมากนะครับแล้วก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยอีกด้วยนะครับ ตัวดาบของอาราเบียนาไนกับตัวแลมโดราจิน่านะครับจะมีขนาดความยาวที่เท่ากันนะครับแต่ว่าตัวสีนี่จะต่างกันนะครับต่อของตัวแลมโดราจิน่าเนี่ยจะเป็นสีเงินแบบที่เป็นแบบสีเทาๆนะครับในขณะที่อันนี้จะเป็นสีเงิน metallic นะครับมันจะมีความสวยงามมากกว่าแล้วก็ตัวสัญลักษณ์เองเนี่ยอันนี้จะเป็นชิ้นใสนะครับในขณะที่ตรงนี้จะเป็นแบบสีทึบนะครับ ถ้ามันเห็น detail และการลงสีของตัวสัญลักษณ์เนี่ยดูดีกว่ากันเยอะเลยนะครับสีดำจะไม่ต่างกันมากนะครับ การแปลงร่างเป็นร่างอาราเบน่าไนท์ของ Espada นะครับ Espada ก็จะทำการตั้งท่านะครับก่อนที่จะแทงดาบออกไปนะครับ แล้วก็ทำการดึงดาบกลับมานะครับพร้อมกับตัวสัญลักษณ์และก็ร่างกายที่เปลี่ยนไปนะครับจนกลายเป็นร่างอาราเบียน่าไนท์นั่นเองนะครับ ลองจัดเป็นท่าตอนที่เปิดตัวอาราเบียน่าในครั้งแรกดูนะครับอาจจะออกมาไม่เป๊ะมากนะครับแต่ผมคิดว่าออกมาได้ใกล้เคียงและก็สวยงามพอประมาณเลยทีเดียวนะครับ ลองจัดเป็นท่าจับดาบไปข้างหลังแล้วก็ถ่ายจากข้างหลังดูนะครับออกมาสวยงามไม่หยอกเลยเหมือนกันนะครับ ลองจัดการตั้งท่า basic ของตัว Espada ดูนะครับก็จะเป็นท่าที่สวยงามตามสไตล์อยู่แล้วนะครับ และจากการที่ body ของตัว Arabiana Knight เนี่ยใช้ body เดียวตัว Primitive นะครับลุงบันเขาก็เลยให้มือสำหรับจับดาบในร่างข้างของ Primitive มาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการจับดาบด้วยมือแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ ผมจะให้มันจับประมาณสูงๆหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ผมน่าจะลืมพูดถึงเรื่องชื่อดาบไปนะครับคือจากการที่ตัวดาบอิคาซึจิเนี่ยเปลี่ยนสัญลักษณ์ไปนะครับมันจะทำให้ชื่อดาบเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับมันจะกลายเป็นเกกโคอิคาซึจิแทนนะครับซึ่งเกกโคเนี่ยก็จะแปลว่าแสงจันทร์นั่นเองนะครับ ดาบเล่มเล็กของตัวอาราเบียนาไนท์นะครับก็จะเห็นได้ว่า ตัวส่วนของใบดาบกับด้ามจับเนี่ยจะไม่ต่างกับเล่มอื่นที่เขาแถมมาให้นะครับ ในส่วนของตัวสัญลักษณ์เนี่ยก็จะเหมือนกับเล่มใหญ่นะครับก็คือมันจะมีการปั้นใหม่นะครับที่เป็นแบบสีทึบแล้วก็ detail เนี่ยเรียกได้ว่าดีประมาณหนึ่งเลยนะครับ ดาบเล่มเล็กนะครับเราสามารถที่จะทำการเสียบเข้ากับตัวฝักดาบหรือเข็มขัดเนี่ยเพื่อทำฉากเตรียมจะทำให้ตายได้เหมือนกับตัวอื่นที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าทำออกมาได้สวยงามเหมือนกันนะครับ ของผมเนี่ยมันจะเสียบเข้าไปยากหน่อยนะครับต้องมีการดันนิดนึง ท่าไม้ตายของเอสปาด้านะครับเขาก็จะทำการโดดขึ้นไปบนฟ้านะครับก่อนที่จะพรางตาศัตรูด้วยแสงจันทร์นะครับซึ่งจะเป็นแสงจันทร์ช่วงยามค่ำคืนนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะทำการพุ่งตัวลงมาและฟันเข้าใส่อย่างรวดเร็วนะครับ และนี่ก็จะเป็นท่า Rider Kick นั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาใช้ท่าไม้ตายเป็นดาบมากกว่านะครับแต่ว่าเราก็สามารถทำการจัดออกมาได้เหมือนกันนะครับ ในแก๊งสามสหายของเซเบอร์ก็จะเหลือแค่เบรสคนเดียวที่ยังไม่มีร่างอัปเกรดออกมาในขณะที่ตัวเซเบอร์กับเอสปาด้าเนี่ยเอาร่างอัปเกรดออกมาให้แล้วในรูปแบบของ Figuarts นะครับ ผมก็หวังว่าตัวเบรสเนี่ยเขาก็จะออกตัวร่างสุดยอดฮาเทกามิเฮียวชูเซนคิออกมาบ้างเหมือนกันเพราะผมเองก็ชอบร่างนั้นมากนะครับแต่ว่า ซีรีส์เซเบอร์ตอนนี้ต้องบอกว่าลุงบันเขาไม่ค่อยดันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ จากที่ได้ลองจัดท่าตัวเอสปาด้าตัวนี้ดูนะครับการขยับแขนและขาเนี่ยอยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะครับก็คือเราสามารถที่ทำการจัดท่าเป็นท่าฟันดาบหรือท่าอะไรต่างๆเนี่ยได้พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากใน V Cinema เองเนี่ยร่างนี้ก็ใช้ได้ไม่นานนะครับใช้ได้ประมาณอยู่แค่2นาทีมั้งผมจำไม่ผิดนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่มีฉากทำการอ้างอิงได้มากนักนะครับ ข้อเสียของตัวนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวแขนนั่นเองนะครับเพราะว่าแขนเนี่ยมันทำให้ยกขึ้นได้ไม่สูงมากนะครับให้การจัดท่าเนี่ยมันอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวต้นขานะครับที่มันทำมาสูงมากนะครับทำให้การขยับเนี่ยผมค่อนข้างกังวลมากๆว่ามันอาจจะเกิดการถลอกหรือขูดได้นะครับโดยเฉพาะด้านบนตรงนี้นะครับที่มันสูงขึ้นมาจนแบบบางทีมันจะไปเกยกันแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับอันนั้นเนี่ยต้องระวังตรงนี้ให้มากๆนะครับ รีวิวของ Figuarts Espada Arabiana Night ก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์และติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ